สงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกาเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อรัฐทางใต้พยายามแยกตัวออกจากสหภาพ เป็นผลมาจากความขัดแย้งเกี่ยวกับการเลิกทาส รัฐเหนือซึ่งสนับสนุนการเลิกทาสพบว่าตนต้องต่อสู้กับรัฐใต้ที่ต้องการรักษาสถาบันทาสไว้ สงครามยืดเยื้อไปจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และภูมิประเทศถูกทำลาย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นได้ประกาศการปลดปล่อยทาสในรัฐที่อยู่ในสภาวะกบฏ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการสนับสนุนการเลิกทาส สงครามจบลงเมื่อกองทัพสวรรค์คนใต้ยอมแพ้ และในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า สภาคองเกรสได้ผ่านการแก้ไขครั้งที่ สิบสาม ซึ่งประกาศเลิกทาสทั่วประเทศ การเลิกทาสไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของคนเป็นทาสที่ได้รับอิสรภาพ แต่ยังสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา ที่นำไปสู่การต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองในอนาคต การต่อสู้ในสงครามกลางเมืองจึงไม่เพียงเป็นสงคราม แต่เป็นการต่อสู้เพื่อความเสมอภาคและสิทธิมนุษยชนที่ยั่งยืน